สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน Channel MC Beam by Fahever นะคะ พบกันอีกครั้งนึงค่ะกับรายการ This is MC Beam ค่ะ ซึ่งจะเป็นรายการที่บีมจะนำเทคนิคเรื่องของการพูดการพัฒนาบุคลิกภาพ เรื่องของไลฟ์สไตล์ของบีมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องสำอางหรือแม้กระทั่งของติ่งวงเกาหลี ก็จะมีนำมาฝากคุณผู้ชมกันในรายการนี้เลยล่ะค่ะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณผู้ชมเห็นแล้วในปกคลิปเนาะบีมจะมาแชร์เทคนิคเกี่ยวกับการแก้นิสัยการไม่ตรงต่อเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตื่นสายหรือว่าการไปสายก็ตามเอาละก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ให้บีมหรือยังคะ ถ้ายังไม่ได้กดกดให้บีมนิดนึงนะ จะได้เป็นกำลังใจให้บีมสรรหาคอนเทนต์ดีๆมาฝากคุณผู้ชมในคราวหน้าค่ะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้วเราไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีที่มามาจากการที่บีมได้ไปรับคำถามมาจากน้องที่รู้จักคนนึงค่ะ เนื่องจากว่าบีมทำงานที่เป็นงานแบบฟรีแลนซ์เนาะแล้วก็ด้วยความที่งานของบีมเป็นการเกี่ยวกับงานแต่งงาน ดังนั้นเรื่องของแบบเลิกเวลาเรื่องของการตรงต่อเวลามันเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก น้องคนนี้ก็เลยยิงคำถามมาค่ะว่าบีมมีวิธีการในการที่จะเป็นคนตรงต่อเวลายังไง มีตื่นสายบ้างไหมแล้วทำยังไงหรือว่าแก้นิสัยนี้ยังไงนะคะบีมก็เลยรู้สึกว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจเราอยากจะนำมาฝากคุณผู้ชมใน channel นี้เผื่อว่ามีคุณผู้ชมใน channel นะคะกำลังมีปัญหานี้อยู่ก็อาจจะได้นำเทคนิคของบีมนำไปปรับใช้กับตัวเองได้ค่ะคลิปนี้นะคะเราจะแก้นิสัยเรื่องของการไม่ตรงต่อเวลาเนี่ย2อันใหญ่ๆด้วยกันนะคะนั่นก็คือนิสัยตื่นสายกับนิสัยไปสายนะคะเราจะขอเริ่มที่นิสัยตื่นสายกันก่อนเลยเพราะว่าเป็นต้นตอของการไปสายด้วยเนาะนิสัยตื่นสายเนี่ยนะคะต้องบอกว่าจริงๆแล้วจากที่บีมลองสำรวจคนใกล้ตัวแล้วก็ตัวบีมเองด้วยนะคะในสมัยก่อนเนี่ยเราจะค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราอะค่ะไม่ได้มีความยากลำบากในการตื่นแต่มีความยากลำบากในการลุกจากที่นอนมากกว่า สังเกตจากอะไรรู้ไหมเวลาที่เราจะต้องตื่นไปทำงานหรือไปเรียนเงี้ยค่ะมันจะรู้สึกแบบมีความยากอิดออดมากในการที่จะแบบลุกออกจากเตียงแต่ว่าถ้าวันไหนเป็นวันเสาร์อาทิตย์อะ เราจะแบบรู้สึกตัวขึ้นมาปุ๊บอะจะโทรศัพท์มือถือปุ๊บไม่ง่วงแล้ว คือกลับไปนอนไม่ได้ทั้งที่มีเวลานอนอะ บีมก็เลยลองนำเทคนิคนี้มาใช้นั่นก็คือการที่เราจะตั้งนาฬิกาปลุก2เวลาด้วยกันนะคะคือบีมเนื่องจากว่าบีมเป็นคนที่รู้สึกตัวง่ายนะหมายถึงว่าตื่นง่ายแบบได้ยินเสียงอะไรนิดนึงก็จะตื่นแล้วดังนั้นนาฬิกาปลุกสำหรับบีมรอบเดียวคือรู้สึกตัวก็คือเอาเป็นว่าตั้งนาฬิกาปลุกจนคุณรู้สึกตัว1ครั้งแล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกซึ่งครั้งนี้ให้เป็นครั้งที่ตั้งไว้ก่อนเวลาที่คุณควรจะตื่นจริงๆหรือว่าจะต้องตื่นจริงๆอ่ะสัก 10-15 นาทีนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณจะต้องตื่น 6 โมงให้คุณตั้งนาฬิกาปลุกตอน 5:45 ก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็ตั้งตอน 6 โมงจริงๆอีกครั้งหนึ่ง ตั้ง2ครั้งแบบนี้แล้วนะคะเมื่อคุณรู้สึกตัวตอน 5:45 ที่นาฬิกาดังครั้งแรกแล้วเนี่ยให้คุณหยิบมือถือเลยค่ะแล้วก็ถ่ายฟีดเลยจะเข้า IG Facebook อ่านข่าวเล่น TikTok จะดู YouTube จะอะไรก็ได้ค่ะอ่านการ์ตูนอ่านนิยายจะดูรูปดาราอะไรทำได้ทำเลย นะคะเล่นไปเลยจนกว่านาฬิกามันจะดังอีกรอบนึงนะคะนั่นก็คือตอน6โมงใช่ไหมซึ่งเป็นเวลาที่คุณจะต้องตื่นจริงๆแล้วหลังจากนั้นอ่ะพอมันดังรอบที่2ให้คุณวางมือถือแล้วก็ลุกไปทำกิจวัตรประจำวันที่จำเป็นต้องทำได้เลย มันจะทำให้อาการงัวเงียอาการแบบอิดออดไม่อยากลุกจากที่นอนอ่ะน้อยลงไปได้นะคะบีมใช้วิธีนี้กับตัวเองมาตลอดเลยแล้วก็ได้ผลด้วยนะคะเวลาที่แบบวันไหนเรารู้สึกแบบวีคนี้มันปลายสัปดาห์แล้วมันเหนื่อยมันล้ามันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะบีมก็จะใช้วิธีการในการตั้งนาฬิกาปลุก2รอบแบบเนี้ยพอรู้สึกตัวปุ๊บก็เล่นมือถือเลยพอถึงเวลาจริงๆก็ค่อยลุกไปอาบน้ำมันก็จะลุกออกจากที่นอนอะแงะตัวเองแงะร่างของตัวเองออกจากที่นอนอะได้ง่ายขึ้นนะคะก็นำมาฝากกันสำหรับคนที่มีนิสัยตื่นสายเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณตั้งนาฬิกาปลุกแค่ครั้งเดียวมันจะมีเหตุว่ายังงัวเงียอยู่เลย ปิดปุ๊บขออีก5นาทีหลับปั๊บตื่นมาอีกทีคือผ่านไปแล้ว2ชั่วโมงจะเที่ยงอยู่แล้วนะคะก็จะเกิดเหตุการณ์ตื่นสายดังนั้นเนี่ยให้คุณตั้งเป้าไว้เลยว่านาฬิกาดังปุ๊บฉันจะไถฟีดปั๊บเลยฉันจะเล่นโทรศัพท์ นะคะมันก็จะช่วยได้นะคะสำหรับถัดมาค่ะสำหรับคนที่ไปสายอันนี้จริงๆอ่ะต้องบอกว่าวิธีการในการจะแก้การไปสายจริงๆแล้วมันค่อนข้างยากพอสมควรนะคะแต่ว่าต้องเข้าใจพื้นฐานของคนที่มักจะไปสายก่อนว่าคนที่ไปสายส่วนมากค่ะจะเป็นคนที่ไม่ชอบรอคือเขาไม่ชอบรอใครแหละเขาก็เลยไปสายคือไปทีหลังจะได้ไม่ต้องรอใครแล้วแบบนั้นนะคะพวกเวลาแบบไปนัดเพื่อนช้าไปเจอเพื่อนช้าอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยมันต้องแก้ที่ mindset อะว่าเวลาที่คุณไปสายอะทุกๆนาทีที่คุณสายอะมันกินเวลาชีวิตคนอื่นเหมือนกันบางคนน่ะเขาอาจจะแบบรีบมาให้ทันเวลานัดอะโดยที่แบบเช้านี้เขาอาจจะยังไม่ได้กอดแม่เขายังไม่ได้จุ๊บแมวเขายังไม่ได้หอมหมาเขาก่อนออกจากบ้านเลยอะเขายอมที่จะไม่ทำอะไรแบบนั้นอะเพื่อมาเจอคุณให้ตรงเวลาดังนั้นเนี่ยคุณคิดถึงคนอื่นให้มากขึ้นนิดนึงนะคะมันก็จะทำให้เราแบบรู้สึกผิดอะฝึกความรู้สึกผิดที่จะไปสายที่จะให้คนอื่นรอมันจะช่วยได้นะคะอันนี้จริงๆต้องบอกว่าวิธีการที่บิมจะนำมาแชร์เนี่ยมันเป็นวิธีการที่บิมไม่ได้ใช้กับตัวเองหรอกเนื่องจากว่าโดยส่วนตัวแล้วค่ะบิมเป็นคนที่ติดนิสัยว่าไม่ชอบให้ใครรอคือเป็นคนไม่ชอบไปสายมาแต่ไหนแต่ไรนะคะมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการไปสายเท่าไหร่นะคะแต่ว่าตื่นยากตื่นสายเนี่ยยังมีอยู่แต่ว่าพอตื่นสายปุ๊บเราก็จะแบบตัดทอนทุกอย่างที่เหลือเพื่อไปให้ตรงเวลานัดอยู่ดีนะแต่บางคนอ่ะมันแบบจะตามต่อเนื่องกันมาก็คือแบบตื่นสายแล้วก็จะไปสายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำให้เผื่อเวลาวางแผนให้ดีแล้วก็หมั่นสังเกตตัวเองค่ะว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ใช้เวลาตอนเช้าอ่ะไปกับอะไรแล้วแบบนานหรือว่าผิดคาดที่สุดอ่ะอย่างของบีมอ่ะก่อนหน้านี้ตอนสมัยเรียนเด็กๆอ่ะที่เคยไปสายอ่ะมันจะนานตรงการที่แบบว่าเราแบบหงุดหงิดงัวเงียไม่อยากออกจากห้องน้ำอ่ะคือเข้าห้องน้ำไปแล้วก็แบบ ลำไยชักช้าไม่รีบไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบระเหยอะเราก็จะแบบไปเร่งเวลาตรงนั้นนะคะหรือว่าช่วงของการทำงานอย่างเงี้ยบางวันอะบิมก็จะไปช้าตรงช่วงของการแบบทำผมบางทีเราทำผมเองก็ไม่ได้แบบถนัดมือมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบคิดไปเลยว่าเช้านี้เราจะทำผมทรงอะไรนะแล้วก็ไปหัดทำล่วงหน้าอะไรค่ะซ้อมเตรียมตัวหรือบางคนแต่งหน้าอย่างเงี้ยเขียนคิ้วนานเขียนคิ้วไม่เสร็จอยู่นั่นแหละก็ฝึกเขียนคิ้วเพื่อให้เวลาที่มันผิดพลาดในตอนเช้ามันลดลงอะค่ะเราจะได้ไม่ต้องไปสายนะคะหรือบางคนเลือกเสื้อผ้านานก็ให้เลือกไว้ตั้งแต่คืนก่อนหน้าเลยเช้ามาก็ใส่ตัวนี้เลยไม่ต้องไปนั่งเลือกแล้วตอนเช้า นะคะก็ให้แก้นิสัยอะไรแบบนี้เอาถ้าเกิดว่าการไปสายของเราอ่ะมันเกิดจากการที่แบบตอนเช้าเราใช้เวลาทำอะไรนานเกินไปอะค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดจากแบบเรารีบเราก็รีบได้แหละแต่เราแค่ไม่อยากไปรอใครอ่ะอันนี้ต้องแก้ที่ mindset อย่างที่บีมบอกไปเลยเพราะว่านิสัยของการไปสายเนี่ยหลายๆครั้งเมื่อโตมาเรื่อยๆอะค่ะเมื่ออยู่ในวัยทำงานแล้วเนี่ยมันกระทบกับคนอื่นที่เขาอาจจะต้องทำงานร่วมกับเราหรือว่าติดต่อธุรกิจกับเราด้วยนะคะให้คุณจำไว้แบบนี้ละกันว่าเวลาที่คุณไปสายทุกๆนาทีที่คุณสายมันคือการที่คุณกินเวลาชีวิตของคนอื่นเขาด้วยนะคะก็เลยอยากจะนำมาฝากกันเพราะว่าอยากให้รีบแก้ค่ะนิสัยพวกนี้เนี่ยยิ่งมันอยู่กับเราไปนานเท่าไหร่มันก็จะยิ่งแบบเคยชินแล้วก็ฝังอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานานเกินไปอะค่ะมันก็จะทำให้ยิ่งแก้ยากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นถ้าวันนี้คุณดูคลิปนี้แล้วนะคะก็อย่าลืมนำเทคนิคต่างๆที่บีมนำมาแชร์กันเนี่ยไปปรับใช้ลองดูเผื่อมันจะได้ผลหรือว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะแล้วคุณมีวิธีการในการแก้นิสัยดัดนิสัยตื่นสายดัดนิสัยไปสายของตัวเองที่แตกต่างไปจากบีมยังไงบ้างนะคะฝากทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนิดนึงค่ะเผื่อว่าบีมจะได้นำไปบอกเพื่อนๆนำไปบอกคนรู้จักนำไปบอกคนใกล้ตัวบ้างแล้วก็คุณผู้ชมท่านอื่นๆที่ชม channel อยู่ผ่านมาเห็นคอมเมนต์ของคุณเนี่ยเขาจะได้มีไอเดียอื่นๆเพิ่มเติมนอกจากที่บีมบอกในคลิปนำไปลองปรับใช้กันค่ะส่วนใครที่นำเทคนิคของบีมไปใช้แล้วแล้วรู้สึกว่าได้ผลไม่ได้ผลยังไงนำมาคอมเมนต์เล่าให้กันฟังได้ที่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะคะบีมจะได้พอทราบว่าวิธีการของบีมมันได้ผลไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ผลหรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมแม้แค่เพียงหนึ่งท่านนะบีมก็ดีใจแล้วนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็หวังว่าจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะส่วนใครอยากจะให้บีมช่วยแชร์เรื่องอื่นๆเพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะก็คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะบีมจะกลับไปทำการบ้านแล้วก็นำมาเล่าเป็นคลิปให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันใน channel นี้อย่างแน่นอนเลยนะคะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นิดนึงนะคะเวลาที่บีมลงคลิปใหม่ๆจะได้มีแจ้งเตือนไปถึงคุณผู้ชมก่อนใครจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก channel ของบีมกันค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าวีคหน้าค่ะสวัสดีค่ะ